สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเช่นเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเตียงนะครับ เตียงนอนนะครับ ไม้แผ่นใหญ่ ๆ แล้วก็ข้างเตียง พวกข้างเตียงนี้จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีไม้ประดู่ ไม้สัก ไม้มะค่านะครับ3ชนิดครบเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ไม้ประดู่ก่อนนะครับผม ไม้ประดู่ก็จะเป็นขนาด 6 ฟุตนะครับ เท่ากันทุกหลังนะครับ ตัวนี้จะทำสีด้านนะครับ ข้างเตียงนะครับ 16 นิ้ว ข้างเตียง 16 นิ้วก็คือเนี่ยครับ ข้างเตียงก็หมายถึงตรงนี้นะครับ ทั้ง 3 ข้างนะครับ 16 นิ้วแล้วก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ เป็นไม้ประดู่ ไม้แผ่นเดียวไม่ต่อนะครับ ข้างเตียง ก็ทั้ง 3 รุ่นก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวไม่ต่อนะครับ ครับ ไม้ประดู่นะครับ ก็จะมี 3 รุ่นนะครับ จะมี 3 หลังนะครับ ตัวไม้ประดู่นี้ก็ราคา 28,000 บาทนะครับผม ด้านหลังเตียงนะครับ เป็นไม้ 4 แผ่น ครับ ตัวกระดานนะครับ ตัวพื้นเตียงนะครับ จะเป็นไม้ 7 แผ่นนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูไม้สักต่อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ไม้สักก็ 16 นิ้วเช่นกันนะครับผม ไม้สัก พื้นกระดาน 6 แผ่นนะครับ ตัวนี้กระดานแผ่นใหญ่นะครับ พื้นกระดานเพียง 6 แผ่นนะครับ นี่เลยไม้สัก ข้างเตียงนะครับ เป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับ ขนาด 6 ฟุต ข้างเตียงไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับ ขนาด 6 ฟุต ไม้ใหญ่ไม้หนานะครับผม ไม้หนาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ด้านข้างของเตียงนะครับ และก็จะมีไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าก็ขนาด 6 ฟุตเหมือนกันครับ ข้างเตียง 16 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้พื้นกระดาน 6 แผ่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้พื้นกระดาน 6 แผ่นเหมือนกันครับ แล้วก็ ด้านข้างของเตียงนะครับ ก็จะเป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกันนะครับ ด้านข้างของเตียงเป็นไม้แผ่นเดียวเหมือนกัน ไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่านี้ราคา 29,000 บาทนะครับผม ไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับผม สวยทุกไม้เลย ครับ สวัสดีครับ